ทีนี้ก็ จะให้ดู วันแรกที่มาที่นี่นะวันแรกที่มาที่นี่
ตั้งแต่ต้นว่า ต้นโพเนี่ยคล้ายๆว่ามันเป็นหน่อเนื้อ
อันนี้เรื่อง
หน่อจากของเก่าที่มีอยู่ใช่ไหม
ประวัติละท่านได้ใช่ไหมคะ
อันเนี้ยคือมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายเก็บภาพนะ อันนี้เป็นเรื่องของสมเด็จโตที่นี่สมเด็จโตที่มาที่นี่เนี่ย คือวันนั้นน่ะ วันที่30วันที่29เนี่ยวันที่29คุยกัน แล้วจึงเป็นที่มาของสมเด็จโตวันนี้นะพวกเราดูนะ
เราก็แตกจากอินเดียแตกมาศรีลังกาแล้วก็มาประเทศแล้วก็มาไทย
เยอะเลย
นอนเนื้อของต้นโพนี่ก็เหมือนกับว่าหลวงพ่อเด็จเราได้วางสถาบันไว้
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย โอ้ได้เลยพี่เดี๋ยว
นะซึ่งถือว่าเป็นสถาบันคัมภีร์ซึ่งตอนที่พ่อเด็จเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยใครๆก็ด่า
เดี๋ยวมาให้เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
ขออภัยอ่ะหลวงพ่อเด็จวัฒนะก็บอกเฮ้ยเจ้าคุณสมศักดิ์ทำอะไร
แล้วตรงนี้ ไปเอาเอกสารมาให้ด้วย
นะ
พอเดี๋ยวจะเข้าไปธุระ
มาทำอะไรเรื่องคัมภีร์โบราณคัมภีร์อะไรต่างๆเอาอะไรมาคุย
เดี๋ยวเอาบอกผู้ช่วยเอาเหรียญมาให้โยมมาด้วย
ใช่ไหมตอนนั้นหลวงพ่อเด็จท่านสอนสมาธิวัด
เดี๋ยวจะได้แจกโยมเลย
นี่คือวันที่29อาจารย์เจ้าคุณก็พอจัดงานเสร็จก็เรียกคุยกันว่าเราจะเอายังไงดีเพราะว่าเราจะสร้างแล้วแต่ไม่มีตังค์
ของแท้ของแท้
ทีนี้ท่านไพโรจน์เนี่ยนี่พันยาท่านไพโรจน์กับพันยาท่านก็มาด้วยก็เลยคุยกันดูนะ
หนึ่งประโยค 5ประโยค6นะท่านก็มาเล่าให้ฟังพ่อเด็ดด่าผมว่าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะกระชวนกันอะไรต่างๆก็บอกว่าพ่อเด็ดท่านมีความกล้าหาญในการที่จะดึงเอาคัมภีร์ซึ่งสมัยก่อนในคัมภีร์พวกนี้ก็คือพระไตรปิฎกเก่าไง
นี่ หลวงพ่อสมเด็จวัดพิชัยอย่างที่พูดถึงนะ
แล้วก็มายุคในสมัยร.4 ร.5ใช่ไหมสมัยมาปรับหลักสูตรเป็นบาลีธรรมดาบาลีก็เรียนไปแล้วก็บาลีใหญ่ก็หายไป
เดี๋ยวต้องเปิด
ทีนี้
ประวัติสมเด็จให้โยมฟังหน่อยโยมอยากจะฟังประวัติ
ความสำคัญของบาลีใหญ่ก็คือการที่จะ
ใช่ใช่
สมเด็จ
อ่านพระไตรปิฎกเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่
มันต้องบาลีใหญ่
ครับ
สี่เนี่ย
ใช่แบบในหลวงที่พูดว่า
ที่มาที่นี่ได้ยังไง
ครับ
ถ้าเราเรียนบาลี
เดี๋ยวจะ
ครับ
ยังไงเราจะเข้าใจไตรปิฎกได้
ได้แจกสมเด็จไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะแจกสมเด็จ
มันต้องบาลีใหญ่ นะ
ไปพยายามเอาอยู่แล้วอยู่แล้ว
อย่างนี้นะพี่ชื่นคือทุกท่านนะคือวันนั้นน่ะท่านไพโรจน์น่ะ ถามท่านเจ้าคุณว่าตกลงอ่ะอาคารที่จะสร้างคือหลังนี้นี่หลังนี้ เท่าไหร่อาจารย์เจ้าคุณก็บอก14 ล้าน ท่านไพโรจน์ก็บอกว่าอ้าว14 ล้านผมรับประกันเลย สร้างเลยเงินไม่พอผมออกเองท่านไพโรจน์ว่านะ พอ กล่าวดังนั้นเสร็จปุ๊บผมกับอาจารย์นี่ก็มาหาหลวงพ่อนี่แหละมาให้ท่านชี้เขต ทีนี้ท่านไพโรจน์กลับไปเนี่ยกลับไปบ้านท่านก็ไปเล่าว่าวันนั้นรับปากว่า14 ล้านแล้วจะหาเงินยังไงทีนี้ ก็ให้ผมนี่โพสต์ไปเรื่อยนะ ท่านไพโรจน์ก็ไปอธิษฐานต่อหน้าสมเด็จโต ว่า
ลูก
ถ้า
ลูก เก่า
สมเด็จโตหมายความว่าถ้าท่านสร้างพระสมเด็จดีจริงอ่ะ มีคุณค่าจริงงดงามจริงจะต้องมาช่วยที่นี่ ขอให้ข้าพเจ้าได้เจอพระสมเด็จจริง มันเป็นเรื่องแปลกนะ คนที่ไม่เคยรู้จักท่านพันโทไพโรจน์เนี่ยก็จะหาพระมาให้ท่านไพโรจน์ ทั้งที่ไม่ได้บอกใครนะอธิษฐานเพราะฉะนั้นท่านไพโรจน์ก็เริ่มมีพระมีคนรู้จักพระสมเด็จเอามาให้ไหมเป็นหมื่นองค์เนี่ย ที่เอามาให้พวกเราช่วยกันนี่แหละ จะว่าแปลกก็แปลก
ดูหีบ
เพราะฉะนั้นจะได้เล่า
ดูหีบ
จะให้ดู
หีบโบราณ
ประวัติที่นี่จะให้ดูประวัติ
หีบโบราณโบราณ
จะให้ดูประวัติว่า
หีบนั่นแหละ
มายังไงที่นี่
เดี๋ยวดูมายังไงมา
มายังไง มายังไง
เนี่ยหีบเป็นไหมหีบโบราณ
สมเด็จมายังไงนี่นะ
สมเด็จใหม่
ดูนะว่า เดี๋ยวนะ สมเด็จโตสมเด็จโตเดี๋ยวนะ
ไอ้คลิปห้าคลิปห้าคลิป
ครับ ครับ เดี๋ยวมันอยู่ใน YouTube อาจารย์จะง่ายกว่า
โอ้ เลย
ดูนะดูนะพวกเราดูนะ
ยูทูบ
ว่ามันมายังไงไปยังไงมายังไง
ไปเปิด YouTube ที่บ้านดูก็ได้
เดี๋ยวจะให้ดูช่อง
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
อยู่เผยแพร่ช่องไหน
เราอ่านเอาคำศัพท์เนี่ยให้เข้าใจ
เป็นชื่อผมเลย เข้าไปในชื่อผมเลยนะแล้วก็พิมพ์ชื่อผมลงไปเลย ก็จะเจอนะอ้าว จะให้ดูว่ามายังไงนะ
เอาละไปเรื่องไปเรื่อง จะเช่าเพิ่มเติมก็ได้นะ นี่บางคนนี่มาเป็นร้อยองค์นะเอาไปอ่ะ
ถ้ามันโฆษณาท่านนิดนะ
อาจารย์เปิดเองได้
เอามาเป็นร้อยองค์ คือคนที่มาเอามาเป็นร้อยเนี่ยคือคนที่เป็นเซียนพระเขามาดูว่ามันแท้จริง แต่ว่าจะตรงกับองค์ที่เขาเล่นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เราเปิดตัวเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ที่เนี่ย เคยเห็นกุญแจโบราณไหม นี่คือกุญแจโบราณ กุญแจที่เราบีบเนี่ยนี่เป็นอย่างเงี้ย ลูกนี่คือลูกกุญแจ
เจอที่ไหน
เขามาให้
ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์พระคุณเจ้า
เขามาถวาย เขามาถวาย
ขอโอกาสท่านแม่ชีและก็ท่านพลเอกนภพลบุญทัพท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมพันโทไพโรจน์พนาดินขอเล่านิดหนึ่ง เมื่อวันที่ ภาพตรงนี้นะครับผมมาอาจารย์เวชท่านบอกว่าสร้างอาคาร14 ล้าน มองหน้ากันไม่มีตังค์ <laughs> ผมก็มองหน้าแม่บ้านเอาไม่เอารับบอกว่าแต่ขออย่างเดียวอาจารย์เวชโพสให้ผมนะ โพสให้ผม พอหลังจากนั้น 2-3 วันผมก็กลับไปบ้าน ประมาณไม่เกิน5 วันเองผมก็ไปนั่งในห้องพระนั่งมองหน้าพระพุทธรูปเนี่ย นั่งค่อยๆนึกไปสมัยรัชกาลที่3เนี่ย ท่านหาเงินเอาไว้ ร.5ได้เอามาไถ่ประเทศเงินทุกแดงหรือว่าเงินพระคลังทั้งที่ ทีนี้ก็นึกถึงสมเด็จโตตอนนั้นผมมีสมเด็จอยู่แค่ 3-4 องค์ มีคนให้3 องค์ผมมีองค์เดียวแขวนอยู่นี่ ท่านสร้างพระเอาไว้ทำไมมีค่าจัง อยากได้มาทำบุญก็เลยอธิษฐานขอสมเด็จโตอันนี้โดยสัตย์เลยบอกว่า ถ้าพระที่ท่านสร้างเอาไว้เนี่ย เพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ขอให้มีเหตุให้ผมได้มาซึ่งพระสมเด็จ ต้องผ่านมือท่านจะเซียนเล่นหรือไม่เล่นดังไม่ดังไม่เป็นไรขอให้ผ่านมือท่าน มาเพื่อใช้ประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาคืองานตรงนี้ ผมขออย่างนี้จริงๆหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีพระสมเด็จเข้ามาหาผมหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลายหมื่น แล้วก็น่าอัศจรรย์นะครับอันนี้คือเรื่องเล่าย่อๆแล้วก็ ผมก็พอได้มาผมก็คิดว่าทำยังไงจะมีพระสมเด็จที่เรามีอยู่เนี่ยเวลาเอาไปให้คนอื่นแล้วจะมีคุณค่าไม่ไปวางบนข้างตู้เย็นผมก็ได้ท่านอาจารย์ ณัฐพลเกษาครหรือว่าอาจารย์โจ๊กพระบ้านสมเด็จหรือว่าเจ้าของเก็บพระสมเด็จตามตำรา ท่านก็เข้ามาช่วยประคับประคองจนตั้งเป็นศูนย์ตรวจพระเจ้าพระยา JPY ที่พัทยาเพื่อรับรองคุณภาพหรือว่ารับรองพระในมาตรฐานในระดับหนึ่ง เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ และเหตุการณ์สำคัญก็คือว่าก็จะมีผู้ที่มาเกี่ยวข้องเป็นจิ๊กซอว์ท่านหนึ่งก็คือขออนุญาตท่านพลเอกณพลบุญทัพนะครับท่านจะมาเล่าว่าพระที่ผมนำมาจากท่านเนี่ยท่านได้มายังไงแบบไหน ซึ่งได้มาเยอะมากแล้วก็ ก่อนที่จะมาเนี่ย นะครับผมเปิดหีบนะครับขออนุญาตเรียนเปิดหีบแล้วก็ วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์อาทิตย์ที่แล้วนะครับถามลูกน้องผมได้วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ท่านมีหนี้อยู่ประมาณ 3-4-5 ล้านผมบอกว่าผมจะบริจาคทำบุญ จะมีท่านอาจารย์ณัฐพลเกษากรท่านก็จะมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับเป็นยังไงแบบไหนแล้วก็พระที่สร้าง วันนี้มีประวัติความเป็นมายังไงแบบไหนซึ่งอาจจะ เบื้องต้นตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับอาจารย์ท่านมีกล้องมีอะไรอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับเพราะว่า พระที่จากตรงนี้นี่เวลาเขาไปประมูลบางทีก็เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับอาจารย์ ครับก็ผมก็ขอเล่าย่อๆแต่เพียงเท่านี้นะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับก็ขออนุญาตแนะนำท่านนิดหนึ่งนะครับท่านก็คือเดิมเนี่ยขออนุญาตท่านเป็นแม่ทัพภาคที่2เวลาท่านจะรู้จักแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกใช่ไหมครับผม ครับแล้วก็เป็นรองสมุหราชองครักษ์ในองค์พระบาทสมเด็จพระพันปีหลวงครับผม พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9แต่ว่าสนองงานพระเดชพระคุณพระพันปีหลวงด้วย นะครับตอนนี้ท่านก็เกษียณอายุราชการแล้วแล้วก็ ที่ท่านต้องมาก่อนเพราะว่ามีภารกิจจะต้องไปนครศรีอยุธยาบัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญพลเอกณพลบุญทัพเล่าที่ไปที่มาครับผมขออนุญาตครับ
ครับนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระธรรมวชิราจารย์ ครับ คุณแม่ดร.ทศพร ได้มีโอกาสมา สักการะท่านอีกครั้งกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ กระผมพลเอกณพลบุญทัพ อดีตเป็นรองสมุหราชองครักษ์ ของพระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ถวายงานท่านมาก็ ตั้งแต่เป็นพันตรี จนกระทั่ง ท่านต่ออายุมาให้มาเกษียณเอาอายุ 77 ปี ปัจจุบันนี้ก็พอดี 7 รอบ 84 ปี พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย แต่เดิมผมก็ใฝ่ฝันอยากมีไว้สักการะบูชา แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระพันปีหลวง ท่านอยู่ๆท่านก็โปรดเกล้า ให้ตามผมตอนนั้นผมรับผิดชอบอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ชายแดนรับผิดชอบชายแดนไทยกัมพูชา บอกให้มาเข้าเฝ้าด่วนให้คนติดต่อไป ผมอยู่ที่กาบเชิงบริเวณช่องจอม ประมาณ 3 โมงเย็นเสร็จท่านก็ตามมาด่วนเลยผมก็ แปลกใจว่าเอ๊ะมีเหตุอะไรหรือเปล่า ก็เข้ามาถึงในวังสวนจิตประมาณ 3 ทุ่ม ท่านก็ให้ขึ้นไปเข้าเฝ้าที่ห้องพระ ในพระตำหนักจิตรลดาชั้น 3และท่านก็บอกให้จุดธูป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขอพรให้ท่านคุ้มครอง เสร็จแล้วก็หันมาท่านก็พระราชทานพระสมเด็จวัดระฆัง เลี่ยมทองเลี่ยม มีเส้นพระเกศในหลวงรัชกาลที่ 9นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมโอ้โห ตกใจมากไม่นึกไม่ฝันเพราะว่าสวดชินบัญชรคาถามาอยู่หลายปีอยากได้ แล้วท่านก็บอกว่าเอาไปเก็บให้ดี จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่คุณเรวัตอยู่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ เสร็จแล้วก็ ผมก็กราบบังคมทูลถามว่าทรงทราบได้อย่างไรพระเจ้าค่ะ ว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นฉันนั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บที่ฉันเกิดไปเยี่ยม ตามฐานปฏิบัติการต่างๆผมก็กราบพระบาทว่าพระสมเด็จเป็นพระที่ราคา สูงมากเขาประมูลกันองค์ละเป็นสิบสิบล้านข้าพระเจ้าไม่บังควรที่จะ รับพระราชทานขอให้ทรงเก็บไว้รักษาพระองค์เอง ท่านบอกไม่ได้ได้ครั้งนี้สำคัญมาก ให้เก็บติดตัวไว้ห้ามถอดเด็ดขาด บังคับด้วย นะฮะห้ามถอดเด็ดขาด ผมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะท่านบอก ทหารเป็นรั้วของ ชาติ ถ้ารั้วพังฉันก็อยู่ไม่ได้ จะเกิดเหตุร้ายคุณเรวัตระวังตัวให้ดี โอ้ผมก็ขนลุกไปหมดเลยว่าทำไมท่านทรงทราบ อย่างเหตุการณ์ล่วงหน้าขนาดนั้น หลังจากนั้น1 เดือน เกิดเหตุร้ายจริงๆ ทหารเวียดนามทหารเขมรรวมกำลังกันเข้าตีทหารไทยที่แนวชายแดนหลังจากที่เขายึด ลาวยึดกัมพูชาได้แล้วเขาก็พยายามจะบุกเข้ามาในชายแดนไทย ผมก็นำกำลังขึ้นไปช่วยลูกน้องบนยอดเขา ทหารก็แตกล้นเข้ามาเขาใช้ระเบิดขว้างเข้ามาควันเต็มไปหมดเลยหายใจไม่ออกระเบิดควัน ทหารก็บอกโอ้ยบ่ไหวแล้วครับเต็มคุณพ่อเต็มไปเบิด ผมบอกไม่เป็นไร ไม่ให้อยู่ในคูเลตไม่ต้องไป ไม่เห็นตัวไม่ต้องยิงเดี๋ยวพ่อจะปรับปืนใหญ่ยิงใส่หัวพวกมันเอง แต่แล้วผมก็ทำการดำเนินการอยู่2 วันกับ1 คืนจรวดขณะที่ผมกำลัง ตรวจพิกัดเพื่อหาปืนใหญ่ลงจรวดยิงมา ติดต้นไม้ข้างผมเนี่ยห่างกัน ขอประทานโทษขนาดอย่างนี้นะครับแล้วไม่ระเบิด เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากสำหรับพระสมเด็จวัดระฆัง อีกนัดหนึ่งกระสุนถูกลูกน้องที่หมอบอยู่ข้างผมเข้าหัวเนี่ยรูขนาดนี้ กระสุนฉลับออก นะฮะเป็นเลือดซิบๆทหารสิบเอกชัยนรงค์จรัญชัยนรงค์บอกพ่อผมถูกยิง เฮ้ย ไหนขอดูดิมึงพูดได้เนี่ยว่าไม่เป็นไร ก็เปิดหมวกดูกระสุนฉลับไป หมวกเหล็กทะลุรูกว้างขนาดนี้เลยแต่กระสุนฉลับ แสดงว่าพุทธคุณของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยท่านไม่ใช่คุ้มครองเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ที่ตัวที่เก็บไว้คนอยู่ข้างๆก็สามารถช่วยคุ้มครองได้อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบว่า
ไปดูต่อใน YouTube แต่ผมจะเล่าย่อๆนะ เล่าย่อๆว่าหลังจากท่านเกษียณแล้ว ก็คือหนึ่ง ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ แล้วท่านก็ รับใช้ องค์เหนือหัวของเรารัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวง แล้วท่านเล่าว่า หลังจากท่านเกษียณจากกองทัพแล้วก็ได้เข้า รับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วก็พระพันปีหลวงให้ท่านเข้าไปในพระราชวังด้วยเพื่อไปสำรวจ สิ่งของในพระราชวังปีฉลองกรุง2525ท่านก็ไปเจอหีบเหล่านี้อยู่ในพระราชวังแต่เป็นหีบเปล่าท่านว่างั้นนะ นะเป็นหีบเปล่าซึ่งท่านเคยรู้มาว่าหีบเหล่านี้เนี่ยหีบเปล่าหีบเด็กเราแบบนี้เนี่ย จอมพลป.พิบูลสงครามสมัยสงครามโลกนี่ขนออกจากพระราชวัง นะขนจะเป็นหีบอะไรท่านก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหีบบรรจุเพชรนิลจินดาเพชรพลอย เพราะเราเนี่ยทำสงครามโลกทหารญี่ปุ่นเข้ายึดนี่ใช่ไหมทำสนธิสัญญาเข้ายึดเดี๋ยวเขาขนไปว่า จอมพลป.ต้องก็ขนออกจากวัง ไปซ่อนไว้ที่ถ้ำแห่งหนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้คือเท่าที่ท่านศึกษาและรับรู้แล้วต่อมาท่านก็ศึกษาเรื่องนี้จริงจังนะเรื่องหีบเนี่ย ท่านก็ไปได้ข้อมูลใบลงใบลานอะไรต่างๆจนกระทั่งท่านตามพบ หีบเหล่านี้ที่เพชรบูรณ์ ปรากฏว่าเปิดออกมาก็เป็นพระสมเด็จทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะข้ามไปรายละเอียดนี้ไปดูใน YouTube นะอันนี้ผมเล่าย่อๆนะอาจจะข้าม แต่ว่าอยากจะให้ไปเปิด อยากจะให้ไปดูตอนสุดท้ายนะตอนสุดท้าย เปิดหีบละทีนี้
เป็นสุขสันต์ทุกทิวาราตรีกาล
เป็นสุขสันต์ทุกที่วาราตรีกาล
จะทำการกิจใดจงสำเร็จ
จะทำการสิ่งใดจงสำฤทธิ์
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
อุบัติเหตุเพศภัยอย่าแผ่วพาน
อุบัติเหตุเพศภัยอย่าแผ่วพาน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทิน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทอญ สาธุ สาธุ ทีนี้จะเปิดหีบแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรผู้ดูแลรักษาหีบทายาทผู้รับหีบ
ตามธรรมเนียมนะครับก่อนที่ จะทำอะไรเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ก็ต้องขอขมาลาโทษท่านก่อนจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรม ทุกครั้งที่ผมเกี่ยวข้องก็จะพนมมือขออนุญาตขอท่านก่อนเสมอ กับ มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนกตังสัพพังอปาราทังขมทุโนพันเต ข้าแต่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออนุญาตเปิดหีบที่ท่านได้สร้างเอาไว้ในเจตจำนงเพื่อช่วยเหลือพระพุทธศาสนา ถ้าหากกรรมอันใดที่จะพึงมี ได้ล่วงเกินข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมมาณโอกาสนี้ด้วยเถิด
อาโทอาคาราสัญญาโตอาคาราปาทายโยเอกจัตตาลิสังตโททันตาสาราอาคาราหุมาตาตโยเปิดละ
<laughs>
อิติ
เสสาพยัญชนะวคาปัญจปัญจโส
แสดงว่าล็อกแบบแน่นเลย
สมัยาปโย
บางตู้ไม่มีกุญแจเขาทิ้งกุญแจมันหากุญแจไม่เจอ
เลนะวิโยชเย
ที่นี่ก็มานี่แหละ3ตู้
อิติสันติกเปปตโมกันโท
สาลาสเลโลปัง
วาปโลอาสารูปากวจาโสนังโลเต
ติคังบุโพจายะเมตัตสาติโส
วะโมทุทันตานัง
สัพโพจันติโททัสสะจาอิวันโนยังนวา
นี่แหละนี่แหละที่พวกเราจะได้ไปบูชากันนี่แหละ
ทุกทีบเลยเปิดทุกทีบเลย
ทุติโยกันโท
สาราปฏิพยัญชนะสาเลกวจีติคังรัสังโลปัญจตตาคาโนปารา
นี่ ก็20,000 กว่าองค์
วะเกโมสาโมสานังตติยปตมาอิติสันติก
เปตติโยกันโท
อังพยัญชนะนิคาหิตังวะคันตังวาวะเก ยังสายจามาทาสเลยาวะมาทานาตาลาลาจาขมากวจีโอพยัญชนะนิคาหิตัญจากวจีโรปัง
หลังจาก ไปจองไว้ก่อนนะจองไว้ได้นะ
อิ
อยู่แม่สุภาพรจองไว้5แล้ว นะใครจะจองกี่องค์ก็ ไปลงบันทึกไว้
ทัสโสอาโภอาภิอาโจอาทิ
เตนะวะอิวันเน
อาติสาจันตัสสะกวจิปฏิปฏิสาพุทธสุพยัญชนะโออวสาอนุปติฐานาพุทธโยคะโต
เป
ปัจจโมกันโทสันติโสตังนิติตัง
หลังจากท่านสมเด็จธงชัย มาดับเทียนชัยเรียบร้อยในเวลาบ่าย 3 โมงก็จะเปิดโอกาสให้ญาติโยมนั้นได้รับ วัตถุมงคลที่ได้จองเฉพาะ สมเด็จเท่านั้นนะที่จะได้ให้รับวันนี้ที่จองวันนี้
รู้ใช่ไหมว่ามีสมเด็จอยู่ในนี้
คือท่านไพโรจน์ท่าน พลเอกณพลท่านบอกแล้วว่า จอมพลปเนี่ยเข้าขนไปท่านก็เปิดจอมพลปก็เปิด แล้วจอมพลปก็เอาพระรุ่นนี้เนี่ย ติดตัวตลอด แล้วตอนปฏิวัตินั่นไอ้ท่านก็โดนยิงซึ่งประวัติอยู่นี้ในนี้แหละ จอมพลปโดนจรวดถล่มบนเรือน่ะ ไม่เป็นไร นะก็คือจอมพลป รู้แล้วว่าเป็นพระสมเด็จ นะเพราะฉะนั้นแต่ที่เอามานี่ผมไม่รู้ว่าเป็นพระสมเด็จที่เอามานี่ไม่รู้ว่าตู้อะไร
ไม่รู้ตู้อะไร
แล้วพลโทท่านนี้รู้ไหมคะว่า
ไม่รู้
ไม่รู้
ท่านณพลก็ไม่รู้
เพียงแต่
ก็คือ
อธิษฐานจิต
คืออธิษฐานว่าขอให้ได้พระสมเด็จมามากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้เอามาช่วย ก็ยัง
ไม่คิดว่าจะได้
ใช่ ก็คือจะได้เอาพระสมเด็จเนี่ยมาช่วยให้คนดึงคนมาสร้างที่นี่ไง นะซึ่งนี่แหละก็จะพากันไปดูพวกเรา นี่ถ้าไม่มีสมเด็จพวกเราก็ไม่ได้มานะเนี่ย เอาละนะ อันนี้ย่อๆนะถ้ารายละเอียดก็เข้าไปดูใน YouTube ผมนั่นแหละก็เข้าไปดูรายละเอียด ทีนี้จะพาพวกเราเที่ยวนะชมสถานที่ นะรถอยู่ข้างหน้านะรถอยู่ข้างหน้า นะไปดูสถานที่ที่เราจะมาอยู่กันนี่แหละ
เดี๋ยว
พี่เชิญเดี๋ยวรับผ้าเดี๋ยวรับผ้าไป
อาจารย์ อาจารย์
ครับครับครับ
อาจารย์คะอาจารย์